สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะได้มีโอกาสนะครับมาตามต่อแนวทางเด็ดๆนะครับของคุณแม่หวดคนฝันดีนะครับ ตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับนำไปฝากไปต้อนให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับก็ใส่วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชมนะครับ แนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับก็ใส่วิจารณญาณเอานะครับก็ที่เข้ามาถามนะครับเนาะคุณแม่หวดเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นได้ตัวเลขแนวทางอิหยังมาฝากบ่หรือเพิ่นฝันดีบ่ได้ตัวเลขอิหยังเพิ่มเติมบ่นะครับมื้อนี้ฝนพารวยก็สิติดตามถามให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับอ่าสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีจ้า
เอาเป็นจั่งใดน้อ
โอ้ย
ฝันดีไปเออ
ก็ฝันดีนั่นล่ะ ซื้อเลขหกสามเก้าแล้วฝันดียังวะฝันว่าเขาเอาไก่มาให้กองไว้หน้าบ้านมึงหังมีแต่ไก่ปิ้งแล้วเด้
อ๋อ ครับ โอ
ปิ้งแล้วเป็นแหนบเป็นแหนบวางไว้ไหม
้ ครับ เออ
ไม่อีบุญมานี่กูฝันดีดีกูฝันว่าเขาไก่มากองไว้
ครับ
ไก่จั่งใดมาหลายแต่จั่งใดสิกินเบิด
เออ
อันบ่เห็นคนจักคนเห็นแต่ไก่
ครับ
กองปิ้งไก่กองไว้
โอ้เขาเอาปิ้งไก่สุกแล้วนี่มาให้
บ่มีคน เออ สุกแล้วเอามากองไว้หน้าบ้านเนี่ย
อ๋อ
กองไว้ในเรือนนั่นทางในบ้านป๊าดไก่จั่งใดมาหลายแท้บ่แม่นกินเบิด
ครับ อ๋อ แต่ว่าซื้อแล้วแม่นบ่ตัวเลขหกศูนย์เก้า
ซื้อแล้วนะหกสามเก้านะกับสามเก้านะซื้อแล้วนะฝันดี
อ๋อ หกสามเก้าแล้วก็สามเก้านี่คือซื้อแล้ว
เออ ห้าเจ็ดก็ซื้อย้ำอีกนะมันฝันดีนะ
โอ้มันฝันดีนะครับ
เออสี่ห้าเจ็ดก็ย้ำอีกนะมื้อมื้อบ่หันเบิดห้าสิบห้าบาทซื้อนำยายควง
อ๋อ ครับ
อืม
อ๋อแล้วมีตัวใดเพิ่มเติมอีกบัดทีนี้
อ่ะมีแต่หกสามเก้านี่ล่ะ
หกสามเก้ากับตัวใดอีก
เจ็ดเจ็ดซื้อเจ็ดเจ็ดนำ
เลขสามตัวแหม
เลขสามตัวมีแต่หกสามเก้านี่
หกสามเก้าแล้วก็เลขตัวใดอีก
อืม เอ้าก็ซื้อแต่ซุมนั่นแหล้ว
ซุมนั้นตัวใดล่ะซุมนั้น
เอาก็หกสามเก้า
หกสามเก้า
ยังว่า กับสี่ห้าเจ็ดเลขของเข้านี่ล่ะ
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ดหมุนมาหันกะย้ำน้ำอีออมคู่ออม
สี่ห้าเจ็ด อืมก็ว่าง่ายๆสี่ห้าเจ็ดแล้วก็หกสามเก้า
เออเอาละ
อ๋อก็คือเว้าง่ายๆว่าสี่ห้าเจ็ดนี่ซื้อมาตั้งแต่ซื้อเมื่อไหร่สี่ห้าเจ็ดนี่
เอาซื้อน้ำอีอ๋อหมู่บ้านนี่มื้อนี้ซื้อ
อ๋อเขาขายให้แล้วแม่นบ่
เออ ขายแล้วอีอ๋อขายให้หมู่บ้านนี่
อ๋อเขาขายให้แล้ว
โอ้หมู่บ้านนึงมื้อเช้าวะ
มื้อเช้าบ่รึมื้อใดเขาขายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ขายแล้ว
อ๋อ
มันขายมื้อเช้านี่ล่ะอีอ๋อ
อา
วันนี้ก็ซื้อน้ำคู่อ้อมคู่อ้อมมาขายอยู่หั่น
อา
เฮียนยายพันธุ์น่ะ
อ๋อซื้อนำครูอ้อมอีก
เออ เออน้ำคู่อ้อมอีกเบิดห้าสิบห้าบาท
อาเบิดห้าสิบห้าบาท
เออมันมันเป็นเงินแบะสองร้อย
อ๋อแต่ว่าซื้อนำยายอ๋อนี่ร้อยคูณร้อยว่าซั่นเถาะ
เออเออ เบิดร้อยสองร้อยพุ่นแหล้ว
อ๋อ
ข้างเขาร้อย
เออ
ข้างเขาเก้าสิบสามบาท
งวดนี้เว้าง่ายๆว่าสิเอาคักๆว่าซั่นเถาะ
<laughs> ก็ว่าเสี่ยวก็คักกันละ
อ๋อนะครับ
อันเพิ่นโปรดภายอีหลีก็ให้ถึกเด้อเทวดาก็ได้
อิหยังเกาะเลขอิหยังเกาะ
หกสามเกา
หก้สามเก้าแล้วก็
อุ้ยลายมือกูมาดีแต่แต่มันเติมเงินปีดี
แล้วก็อะไรแล้วแล้วก็อิหยังเกาะ
สี่ห้าสี่ห้าเจ็ด
หกสามเก้า
แล้วก็สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ดนะครับก็
เออ ป้าลายมือบักนี้มัน
จะ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชม
สิห่างสิมีต่อไป ไปเบิ่ง ลายมือมันสิห่างสิมีอยู่เด้บักนี้
เออ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับเพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ
ผมยังติดดีดี อืม
แต่ว่าฝันดีคัก
ฝันดีคักจังวะ
เอาไปซื้อมาแล้วก็ฝันดี
เออฝันว่าอั่นเขาเอาไก่มาไว้มาจะได้กินเบิดไก่ไหนมาหลายแท้เอาบ่มีคนจักคนแต่ว่าไก่กอง
อ๋อ โอ้
อีบุญว่า
เขาเอาไก่มากวางไว้ให้อยู่เรือนเลย
อืม เออเออกองไว้หน้าบ้านเอาไก่หยังมาหลายแท้ไหนสิกินเบิดน้ออันผู้ใดบ่เหลียวเห็นคนจักคนปิ้งไว้เป็นแหนบเป็นแหนบกองไว้แหม้
อ๋อ โอ ปิ้งไก่เป็นแหนบเป็นแหนบไว้ให้ยายนี่
ไก่แหม เออ อืมมีแต่ขาวองค์ใหญ่ๆ
โอ้เนาะ
ป๊า ดกูคือฝันดีแท้บุญกูฝันว่าเขาเอาไก่มาให้มีแต่ตอนใหญ่ๆปิ้งแหนบแหนบแหนบกองอีเล่อยู่ซั่นดอกว่า
อืม โอ
มึงมึงซื้อเลข้แล้วบ่มึงฝันเออซั่นดอก
อืม
กูฝันเมื่อคืนนี่แหมซั่นดอกสอนให้เขาฟัง
อื
อืม
ม
ไว้นั่นล่ะมึงสิถูกเลขอีหามึงว่าซั่น
นั่นล่ะว่าติจั่งสิถูกว่าติ
อ่า ทางทางเสาบุญก็ว่า
ครับ
ฮะเออฝันฝันว่าผู้บ่าวมักกูก็มักเขาเขาก็มักกูพะนะ
เออ
อีบุญก็ซื้อนำใหญ่
โอ้ซื้อนำอีก
ซื้อเออสี่ห้าเจ็ดกับหกสามเก้ามันซื้อนำ
อ๋อสี่ห้าเจ็ดกับหกสามเก้านี่ล่ะว่าติ
เออ เออเออ มันก็ฝันว่าผู้บ่าวมามักมันคือกัน
อ๋อ
แต่ว่าอั่น กูก็มัก
ผู้เฒ่าผู้เฒ่านี่ฝันว่าผู้บ่าวมามักอ๋อนะ
<laughs> กูก็มักเขาเขาก็มักกูหั้นนะ
เออ
อีบุญเด้นี่ แต่ว่าอั่นใหญ่บ่ได้ฝันว่าผู้บ่าวมักฝันว่าเขาเอาไก่มาให้
ครับ อ๋อฝันว่าเขาเอาไก่มาให้
กองเอเล่อยู่หั้นนะ เออ
นะครับก็สรุปตัวเลขของเรานี่ก็คือมี
ห้วย เออหก
สี่หก
สี่
อิหยังก่อน
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
กับหกสามเก้า
แล้วก็หกสามเก้า
เนี่ยเที่ยวบินให้เบิ่ง
นะครับก็ลองเอิ่นพิจารณาเบิ่งเด้อบ่บ่เบิ่งดอกบ่
มันบ่ได้มาขายผัก
เอาเบิ่ง
เออบ่เบิ่งบิลดอกนะครับก็พิจารณาเบิ่งนะครับ
อัดแล้วบ่ อัดอีกแล้วติ
เอาสิใจเสียไปเบิ่ง
นะครับ เอา เอานะครับเนาะ
อัดแล้วติ
นะครับไอ้อิหยังก่อสรุปสรุปตัวเลขให้ให้
อ่ะ อ่ะแล้วไง
เอฟ ซี เขานะบัดทีนี้
ก็สรุปสี่ห้าเจ็ดกับหกสามเก้านี่แหละจ้า
สี่ห้าเจ็ดแล้วก็หกสามเก้าเด้อท่านผู้ชม
อืม หกสามเก้า
หกสามเก้า
เออ
สี่ห้าเจ็ดแล้วก็หกสามเก้า
สี่ห้า เออ
โอ้ยเป็นจั่งใดผมก็จำ <laughs> เลขบ่ได้ <laughs> โอ้
สี่ห้าเจ็ดกับหกสามเก้า
อ่านี่ล่ะตัวเลขย้ำนะครับ
เออไปเขียนจำเอาตัว
คุณแม่หวดคนฝันดีนะครับฝันยามใดออกยามนั้นนะครับเด้อนะครับ
จ้า
ฝันยามใดออกยามนั้นนะครับก็
วันยามใดออกยามนั้นเพิ่นเทวดาเลี้ยตูนเพิ่นสิให้ถือกอยู่ดอก
เอ่อเทวดารู้ตนนะครับผู้เฒ่า
เพิ่นสิให้โปรดภาย
อยู่บ้านผู้เดียวนะครับ
เออเพิ่นเลี้ยตูนนี่สิให้ออกก็ถือกตัว
ครับ ครับ
อืม
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
พิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมมักก็ค่อยตาม
มากก็ค่อยตามตัว
นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อท่านผู้ชมนะครับพิจารณาเบิ่งนะครับ
อืม แม่น พิจารณาเบิ่ง
เปลี่ยนเพียงความฝันเอามาเล่าสู่ฟังซื่อๆ
เว้าสู่ฟัง
ครับ นะครับ
ถ้าบ่ถืกก็บ่ต้องนำบ่ถูกใจก็เลย
ครับ เออ คันบ่ถูกก็บ่ต้องตามว่าซั่นเถาะ
เออบ่ต้องตาม
เพราะว่าเงินทองนี่มันยังหายากอยู่นะครับเนาะ
เงินหายาก เงินอึดเงินอยาก
มันหั้งอึดหั้งอยากนะครับก็พิจารณาเอา
อืม
มักคักคักก็จั่งลงทุนว่าซั่นเถาะ
มักคักๆจั่งลงทุนตั่ว
นะครับ มักคักคักก็จั่งลงทุนเด้อท่านผู้ชม เอาความฝันมาเล่าสู่ฟังซื่อซื่อนะครับ
อืม
เอาความฝันมาเว้าสู่ฟังเผื่อมันเข้า
มาเว้าสู่ฟัง เผื่อมันเข้า
นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่
ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
ในการติดตามรับชมทางช่องนะครับเนาะก็ขอให้โชคโชคมั่นๆนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับ
โชคหมานเด้ อจ้า
สาธุนะครับ รวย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 